ท่านผู้ฟังคะ ครม.นั้นอนุมัติหลักการร่างพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่พศ ซึ่งมีสาระสำคัญเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพศ 2566 ซึ่งก็เป็นการเพิ่มมาตรการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์และมิจฉาชีพค่ะ โดยเพิ่มหน้าที่ให้หน่วยงานของรัฐหรือผู้ให้บริการเลขหมายโทรศัพท์ ในการสั่งระงับหรือยกเลิกการให้บริการเลขหมายโทรศัพท์นะคะสำหรับบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ถูกใช้ หรืออาจถูกใช้ทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะกำหนดขั้นตอนหรือกระบวนการพิจารณาโดยเฉพาะเพื่อให้การคืนเงินแก่ผู้เสียหายนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เพิ่มโทษการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลด้วย ซึ่งทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้แจ้งนะคะว่า ปัจจุบันมีพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพศ 2566 เพื่อแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเพราะว่ายังมีมาตรการบังคับทางกฎหมายยังไม่เพียงพอนะคะกับรูปแบบอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่ได้มีการพัฒนาขึ้นของกลุ่มมิจฉาชีพค่ะก็ต้องเร่งพัฒนาแก้ไขปรับปรุงกฎหมายปัจจุบันนี้ให้ทันสมัยเหมาะสมนะคะแล้วก็ครอบคลุมกับสถานการณ์ในยุคดิจิทัลที่อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเกิดขึ้นได้ในหลากหลายรูปแบบค่ะอย่างเช่นการเร่งคืนเงินให้แก่ผู้เสียหายการอายัดบัญชีม้าการกำหนดหน้าที่และความรับผิดชอบของสถาบันการเงินและผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์และมาตรการการโอนเงินผิดกฎหมายผ่านสินทรัพย์ดิจิทัล จึงมีความจำเป็นเร่งด่วนนะคะที่จะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพศ 2566 ค่ะเพื่อใช้เป็นเครื่องมือทางกฎหมายนะคะที่จะบังคับใช้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งรัดกวาดล้างอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อการติดตามควบคุมและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนลดปัญหาสังคมและผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่อาจรอดำเนินการได้นะคะตามวิธีการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายปกติซึ่งอาจจะมีกระบวนการและขั้นตอนที่ทำให้ประชาชนนั้นได้รับการเยียวยาความเสียหายออกไปจึงต้องเร่งให้มีมาตรการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่ออุดช่องว่างที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนและก็ระบบเศรษฐกิจของประเทศค่ะก็จะช่วยลดปัญหาความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนนะคะที่ถูกมิจฉาชีพทางออนไลน์หลอกลวงนะคะให้เกิดผลเป็นรูปธรรมค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็พบว่าประเทศไทยนั้นมีคดีทางด้านการฉ้อโกงออนไลน์เนี่ยทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็เพิ่มปริมาณการกระทำความผิดและเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งประชาชนจะถูกมิจฉาชีพหลอกลวงค่ะโดยการส่งข้อความหลอกลวงต่างๆเนี่ยนะคะผ่านเครือข่ายสื่อสังคมออนไลน์และเว็บไซต์หลอกลวงเช่นหลอกให้กลัวนะคะโดยแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ภาครัฐหลอกให้ทำงานออนไลน์หลอกให้กู้เงินแต่ไม่ได้เงินค่ะแล้วก็การหลอกให้ลงทุนในรูปแบบต่างๆรวมทั้งปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะก็จะใช้วิธีโทรหลอกลวงนะคะที่นับวันมีการพัฒนาวิธีการรูปแบบการหลอกลวงแบบใหม่ค่ะก็ส่งผลเสียหายต่อประชาชนเศรษฐกิจและสังคมเป็นวงกว้างแล้วนะคะซึ่งจากข้อมูลสถิติการฉ้อโกงและหลอกลวงประชาชนผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยก็ปรากฏว่ามีประชาชนถูกหลอกลวงได้รับความเดือดร้อนและสูญเสียทรัพย์สินเป็นจำนวนมากค่ะโดยจากสถิติในช่วงประมาณ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตั้งแต่เดือนตุลาคมในปี 2566 ถึงพฤศจิกายนในปี 2567 เนี่ยก็มีคดีออนไลน์รวมแล้ว 42,542 คดีค่ะ ถ้าคิดเป็นมูลค่าความเสียหายแล้วเนี่ยนะคะ 42,666 ล้านบาทค่ะ มีแนวโน้มที่กระทำความผิดนี้จะขยายตัวแล้วก็แพร่ออกไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะนี่ก็ทำให้เกิดผลร้ายแล้วก็เป็นอันตรายอย่างร้ายแรงต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ สมควรที่กำหนดมาตรการทางกฎหมายที่เป็นการเร่งการป้องกันแล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ประกอบกับปัญหานี้นะคะจำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไขค่ะอันนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเร่งด่วน และเรื่องดังกล่าวนี้นะคะก็เป็นอาชญากรรมที่ทำต่อประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นเรื่องความปลอดภัยสาธารณะค่ะสร้างความเสียหายให้กับประชาชนจำนวนมากนะคะแล้วก็เป็นอันตรายอย่างร้ายแรงต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ อีกทั้งมิจฉาชีพเนี่ยค่ะเขามีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงรูปแบบการฉ้อโกงอยู่เสมอนะคะเพื่อที่จะหลบเลี่ยงการป้องกันและปราบปรามของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็เป็นกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วนที่ ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้เนี่ยนะคะนี่เพื่อรักษาความปลอดภัยของประเทศความปลอดภัยสาธารณะและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ ให้ทันต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็จำเป็นนะคะที่จะต้องตราเป็นพระราชกำหนดขึ้นค่ะตามมาตรา 172 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ ซึ่งร่างพระราชกำหนดนี้นะคะก็มีสาระสำคัญเป็นการแก้ไขเพิ่มเติม พระราชกำหนดมาตรา เป็นมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะนี้เพื่อ กำหนดโดยเพิ่มมาตรการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์และมิจฉาชีพนะคะก็คือเพิ่มหน้าที่ให้สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์แล้วก็กิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือที่เราเรียกกันว่า กสทช.ค่ะหรือว่าผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือนะคะมีหน้าที่สั่งระงับการให้บริการเลขหมายเป็นการชั่วคราวนะคะเมื่อพบเหตุ อันควรสงสัยเองนะคะหรือว่าได้รับข้อมูลว่ามีเลขหมายโทรศัพท์มือถือต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็ต้องระงับนะคะเป็นการระงับซิมม้าหรือซิมที่ต้องสงสัย ในการกระทำความผิดนี่แหละค่ะ และก็ห้ามการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลผ่านแพลตฟอร์มสินเชื่อออนไลน์ระหว่างบุคคลค่ะ โดยห้ามให้บริการ หรือแสดงว่าพร้อมจะให้บริการซื้อขายหรือว่าแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทคริปโตเคอเรนซี โทเค็นดิจิทัลเพื่อการใช้ประโยชน์ที่ไม่ได้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อการอุปโภคบริโภคนะคะการซื้อสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างผิดกฎหมายแล้วก็ให้ผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมีหน้าที่ปฏิเสธการเปิดบัญชีแล้วก็ระงับการให้บริการการทำธุรกรรมกับลูกค้าที่มีรายชื่อหรือว่าใช้กระเป๋าสินทรัพย์ดิจิทัลที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะอันนี้ก็เป็นการลดปัญหาการฟอกเงินด้วยนะคะโดยนำมาเปลี่ยนเป็นเงินสกุลดิจิทัลนั่นเองค่ะ และกำหนดขั้นตอนหรือกระบวนการพิจารณานะคะโดยเฉพาะให้คณะกรรมการธุรกรรมเพื่อคืนเงินให้กับผู้เสียหายค่ะโดยให้อำนาจแก่คณะกรรมการธุรกรรมตามกฎหมาย ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเป็นผู้พิจารณาคืนเงินให้กับผู้เสียหายนะคะโดยที่ไม่ต้องรอให้มีการยื่นฟ้องคดีต่อศาล เพื่อพิจารณามีคำสั่งถึงที่สุดก่อนนะคะอันเป็นการทำให้ขั้นตอนกระบวนการพิจารณาการคืนเงินกับผู้เสียหายเนี่ย เป็นการรวดเร็วขึ้นค่ะ และให้เพิ่มเติมบทกำหนดโทษสำหรับการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในกรณีดังนี้นะคะก็อย่างเช่นกำหนดโทษสำหรับผู้ให้บริการซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทคริปโตเคอเรนซีโทเค็นดิจิทัลและผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลที่นำเงินที่ได้จากการกระทำความผิดออนไลน์เนี่ยมาฟอกเงินค่ะโดยนำมาเปลี่ยนเป็นเงินสกุลดิจิทัลต้องระวังโทษจำคุกนะคะไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ และก็กำหนดโทษสำหรับผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการพนันออนไลน์นะคะก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะกำหนดโทษสำหรับผู้ซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน5ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะรวมทั้งให้สถาบันการเงินหรือผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์ผู้ให้บริการอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือสื่อสังคมออนไลน์นั้นมีส่วนรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ ในส่วนของ มติที่ประชุมครม.นะคะ ที่เห็นชอบตามที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเสนอแก้ไขพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีว่าเนื่องจากว่ามีเหตุผลเร่งด่วนค่ะรัฐบาลพบว่าประชาชนนั้นยังได้รับความเสียหายนะคะ เฉลี่ยต่อวันเนี่ย 60-70 ล้านบาททีเดียวค่ะและพรก.ฉบับเดิมพ.ศ. 2516 ก็ยังขาดอำนาจหน้าที่และการกำหนดโทษหลายๆประเด็นนะคะโดยเฉพาะอำนาจการดำเนินการกับบัญชีม้าบนแพลตฟอร์ม P2P อำนาจการคืนเงินให้กับประชาชนแล้วก็การรับผิดร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดค่ะ ทางด้านนายประเสริฐจันทรงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนั้นมีการรายงานในที่ประชุมนะคะบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ถือเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็จะสามารถป้องกันและปราบปรามได้มากยิ่งขึ้นค่ะและหลังจากที่ประชุมครม.ได้อนุมัติในหลักการตามที่ กระทรวงดีเสนอแล้วนะคะแล้วก็ให้ส่งสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาแล้วก็ให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีการับร่างพรก.ไปพิจารณาปรับรูปแบบค่ะโดยให้รับความเห็นหน่วยงานไปประกอบการพิจารณานะคะสำหรับร่างพรก.ฉบับนี้หลังครม.เห็นชอบแล้วก็มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเนี่ยจะมีผลบังคับใช้ทันทีซึ่งเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีการะบุค่ะจะใช้เวลาไม่เกิน30วันนะคะคาดว่า ประกาศบังคับใช้ได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ล่ะค่ะ ท่านผู้ฟังคะพรก.ฉบับนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญนะคะสำหรับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรืออาชญากรรมไซเบอร์ในรูปแบบต่างๆประกอบกับเนื่องจากกฎหมายฉบับนี้นะคะก็เป็น หนึ่งในมาตรการดำเนินการอีกทั้งยังมี มาตรการอื่นๆอีกค่ะ อย่างเช่นการทำงานร่วมกับต่างประเทศในการทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีฐานที่ตั้งบริเวณชายแดน ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ซึ่งในการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านดิจิทัลครั้งล่าสุดก็มีการนำเสนอเรื่องนี้เป็นรายการในที่ประชุมนะคะ ซึ่งทุกประเทศก็เห็นพ้องในการยกระดับร่วมกัน แล้วก็ถือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์การหลอกลวงในโซเชียลเป็นภัยที่ทุกประเทศเนี่ยต้องตระหนักนะคะ เราต้องทำงานร่วมกันละค่ะ และนี่ก็คือเรื่องที่รัฐบาลไฟเขียวพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ